สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับสำหรับเช้านี้ครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนนะครับเช้าขึ้นเฮาก็ทำการนะครับ ต้มน้ำชงกาแฟครับพี่น้องนะครับก่อนที่สิเฮ็ดงานนะครับ สำหรับเช้านี้ผมก็กินกาแฟนะครับเป็นกาแฟดำนะครับเพื่อสุขภาพนะครับเนาะบ่ใส่น้ำตาลเลยครับพี่น้องเขาขมอำลำนะครับพี่น้อง นะครับ กินแล้วก็เตรียมวางแผนงานครับที่สิเฮ็ดในสวนว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังแหน่นะครับ งานมื้อนี้ก็สิมีเกี่ยวกับงาน แต่งยอดนะครับเนาะตัดแต่งยอดผักบุ้งแก้วนะครับที่มันหกๆนะครับ บรรยากาศเช้านี้ก็ดีครับพี่น้องหลังจากที่ฝนตกไปนะครับก็อากาศก็จะสดใสนะครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆของสวนเรานะครับเนาะนะครับ โอเคครับหลังจาก กินกาแฟแล้วนะครับก็ลงทำการ ตัดแต่งยอดผักบุ้งครับพี่น้องนะครับ ยอดนี้สิเป็นยอดที่ เฮาได้แก้ระบบไอ้รากไปแล้วนะครับเนาะนะครับยอดก็สิกลับมาสวยคือเก่าครับพี่น้อง ตามที่ผมเคยบอกไปในคลิปนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือยอดที่แต่งมาแล้วนะครับก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้องนะครับ โอเคครับพี่น้องก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับผมพี่น้องนะครับ บรรยากาศบ้านเฮามันก็ส่ำนี้แหละครับเนาะ ธรรมชาตินะครับผม พักผ่อนหย่อนใจได้ครับ